สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีมิถุนและลัคนามิถุนสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ Believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้สามต่อนะครับปกติสองต่อแต่รอบนี้สามต่อ เนื่องจากอีกช่องหนึ่งเนี่ยครบรอบแปดปีนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับแต่ว่าช่องนี้กำลังจะครบรอบเจ็ดปีเดี๋ยวถ้าถึงเจ็ดปีแล้วเดี๋ยวจะมาบอกนะครับก็ใกล้จะสิบปีแล้วเนาะก็ดีใจว่าเออใกล้จะสิบปีแล้วนะครับ เอ่ออีกอย่างหนึ่งคือ ลดค่าครูให้เนี่ยตั้งแต่วันที่ยี่สิบพฤศจิกาถึงวันที่เอ่อสามสิบนะครับยี่สิบถึงสามสิบพฤศจิกายนวันที่สุดท้ายครับแอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้สามต่อครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดห้าดวง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองครับ อี พี แรกเราพยากรณ์ไปแล้วนะใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้สามดวง ผ่านไปแล้วส่วน อี พี นี้จะมีอีกสามดวงที่เหลือนะครับรวมกันเป็นหกดวงเนาะก็ฝากติดตามด้วย อี พี แรกจะได้ครบถ้วนนะครับทั้งหมดนั่นเองไม่ตกหล่นสูญหายผู้ที่เกิดราศีมิถุนดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนามิถุนทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเด่นทางราศีลัคนาจะจุดเดียวกันครับตนุราศีมิถุนตรงนี้ครับเรามาเริ่มต้นกันที่ ดาว ดาวศุกร์นะครับเพราะว่าดาวพุธจะย้ายราศีดวงสุดท้ายซึ่งเป็นดาวประจำตัวแต่ถ้ากระโดดไปกระโดดมาผมจะลืมดังนั้นเรียงตามลำดับ ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีธนูวันที่ยี่สิบสองธันวาคมหกแปดเสิร์ชดาวศุกร์เสิร์ชจากเรือนอริเข้าสู่เรือนปัตตนิดีขึ้นเพราะดาวทุกดวงตกเรือนอริย่อมเสียแต่พออยู่เรือนปัตตนิจะอยู่ในเกณฑ์ลัคนาซึ่งได้ตำแหน่งมหาจักร คำว่ามหาจักรเนี่ยครับเดี๋ยวตำแหน่งมาตรฐานเขาเรียกว่าตำแหน่งมาตรฐานตำแหน่งมาตรฐานจะมีอยู่ทั้งหมดสี่แบบหนึ่งคือเกษตรสองคืออุดเกษตรกับอุดเนี่ยหมายถึงสิ่งที่ส่งเสริมดวงชะตานะครับเกษตรมั่นคงอุด ได้หน้าได้ตาหมายถึงตำแหน่งชื่อเสียงนะครับความโดดเด่นส่วนราชาโชคเนี่ย อันนี้จะพิเศษหน่อยคือเป็นทั้งเสริมและเป็นทั้งแก้ได้ในตัว เสริมหมายความว่าราชาโชคก็คือโชคช่วยโชคมาง่ายๆ แต่ถ้าเป็นด้านแก้ไข ราชาโชคสมมุติว่าการเงินก็ไม่ดีการ ความรักก็ไม่โอ การงานก็ลำบาก ราชาโชคจะเป็นตัวช่วยแต่ราชาโชคตัวนี้หมายถึงอยู่ส่วนที่ลึกที่สุดหมายความว่าคุณจะต้องเจอปัญหาอุปสรรคทั้งหมดก่อน แล้วมันก็จะถมถมถมทับถมกันไปหนัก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  จนไปถึงแตะตำแหน่งราชาโชคปุ๊บมันก็จะดีดขึ้นมา ก็จะพลิกเลยนะครับชีวิตจะพลิกเลย หมายถึงพลิกในถึงว่าหมายถึงพลิกดีแต่ไม่ได้หมายถึงว่าพลิกรวยนะครับจากคนที่มีปัญหามันก็จะกลายเป็นว่าปัญหานั้นคลี่คลายแต่มันจะต้องกดลงไปถึงจุดสุด สูงสุด จุดต่ำสุดก่อนนะครับคุณต้องดาวลงไปถึงจุดต่ำสุดก่อน ต้องเจอปัญหาให้ถึงที่สุดก่อน แล้วสุดท้ายราชาโชคจะออกฤทธิ์นะครับเหมือนเป็น อะไรที่อยู่ใต้ดินลึกๆมากๆอ่ะแล้วเราก็ต้องขุดลงไปขุดลงไปขุดลงไป แต่สุดท้ายไปเจอมันก็เหมือนเจอตาน้ำอ่ะสุดท้ายเราก็ได้น้ำฟรีมาใช้นั่นแหละครับเหมือนกัน มันอยู่ลึกแต่ถ้าได้ฟรีก็ดีก็ไม่ต้องคือชีวิตนี้ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำเลยเนาะอะไรประมาณนี้นั่นแหละก็คือการสูบบาดาลอะไรประมาณนี้ครับเนี่ยคล้ายๆกันใช้วิธีเดียวกัน ก็หมายถึงการที่ต้องเจาะ ลงไปข้างล่างเพื่อให้ราชาโชคนั้นออกฤทธิ์ออกผล ก็หมายถึงวินาทีสุดท้ายนั่นแหละต่อไป เอ่อ มหาจักรมหาจักรเนี่ยจะเป็นตัวแก้อย่างเดียวไม่มีคำว่าเสริมเป็นตัวเดียวมหาจักรหมายถึงการวิ่งเต้นบางคนจะบอกว่าลุยบัลลังก์เลือดนะครับคือพูดง่ายๆว่าไม่ได้ไม่ยอม ไม่มีคำว่าง่ายสำหรับมหาจักรแต่มันเป็นตัวแก้ตัวแก้ที่นี้ข้อดีคือการไม่เฉื่อยดวงไม่เฉื่อยทำให้เกิดการวิ่งเต้นแก้ไขสนับสนุน เปลี่ยนแปลงทำให้เกิดเขาเรียกเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นน่ะทำให้มัน แก้ไขสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีนะ พอวิ่งเต้นแก้ไขก็จะรอดไปได้อะไรทำนองนี้นะครับดังนั้นมหาจักรเนี่ยเป็นตัวแก้ทีนี้จะบอกมหาจักรสามดวงที่เสียนิดหนึ่งดาวเสาร์เป็นมหาจักรเสียคือได้ยากได้ช้านานต้องอดทน ดีหลังวัยเกษียณหลังวัยเกษียณหมายถึงต้องเกษียณก่อนถึงจะดี คิดดูว่านานมากมาดาวเสาร์เป็นมหาจักรนี่ได้ช้ามากบางทีบั้นปลายชีวิตเลยคือเกือบจะไปแล้วอ่ะคือมีมีคนดังหลายคนนะที่สร้างชื่อเสียงไว้ก่อนที่เขาจะตุยไปก่อนโลกใบนี้ดังนั้นเนี่ยก็คือหมายถึงได้ดีวัยปลายเลยเนี่ยพวกเนี้ยคล้ายๆกับดาวเสาร์มหาจักรนะครับอืม ผลมันออกฤทธิ์ตอนแก่มากเพราะดาวเสาร์เป็นดาวคนแก่นะครับต้องแก่มากๆก่อนนะครับหรือชราภาพแล้วต่อไปดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรไอ้ก็เสีย ยิ่งพยองอีโก้เยอะคือคนที่เกิดกลางเดือนกรกฎาคมถึงกลางเดือนสิงหาคนพวกเนี้ยอีโก้ยังกระสิงนะครับหมายถึงฉันเป็นเจ้าป่าฉันไม่ขอความช่วยเหลือจากใครหรอกเดี๋ยวฉันทำเองดื้อรั้นดันทุรัง เดี่ยวเดี่ยวเพียงลำพังนะครับอันนี้คือของจริงเลย ผู้นำโดดเดี่ยวทำเองลุยเองทุกอย่างเองอ่านะครับ เหมือนฟ้าสั่งลุยลุยอย่างเดียวนะครับต่อไป ก็ก็ก็คือลำบากไงเหนื่อยไงอืมข้อเสียแต่ข้อดีก็คือได้ทุกอย่างที่เขาอยากได้นั่นแหละแต่ ตัวสุดท้ายคือดาวศุกร์เป็นมหาจักรศุกร์มหาจักรเนี่ยจะสบายหน่อยเพราะเป็นดาวศุภเคราะห์หมายความว่าการเงินดาวศุกร์เกี่ยวกับการเงินครับพอ พอเป็นมหาจักรคือการวิ่งเต้นวิ่งเต้นเรื่องการเงินแต่เขาวิ่งเต้นด้านการเงินเนี่ยมันทุกข์มันร้อนนะ เพราะว่าอะไรเพราะมหาจักรเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยมันเสียตรงที่ว่า ใช้ จ่าย เยอะเป็นคนใช้จ่ายเยอะใช้จ่ายเก่งนะครับแล้วก็เป็นคนที่ ได้มาก็รักษาไว้ไม่ ได้ ไม่เก่ง ที่จะรักษาไว้ได้อะไรเงี้ยคือหมายถึงว่าไม่แค่ไหนดี เหมือนกับมีแต่รักษาไว้ไม่ได้อะประมาณนี้ครับแล้วก็มันลักษณะของการขาดตกหล่นหายอะไรประมาณนี้แล้วก็หมุนเวียนทรัพย์ หมุนซ้าย อะไรหมุนเวียนเนี่ยหมุนเวียนเงินน่ะก็หมายถึงว่าเหมือนกับ อะไรเหมือนมีหนี้โปะหนี้เหมือนเอ่อได้เงินเดือนชนเดือน มีเงินมาก็เอามาหมุนหมุนเสร็จก็เออนั่นแหละข้อดีคือมีเงินใช้ตลอดแต่ข้อเสียคือเก็บเงินไม่อยู่นะครับอะไรประมาณนี้มีแต่เรื่องจ่าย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 เนาะก็นี่คือข้อเสียนะครับ ใช้เงินไม่เป็นนะดาวศุกร์เป็นมหาจักรเนี่ยวิธีการแก้คือไปเรียน take course ทำ money management หรือบริหารจัดการด้านการเงินให้ดีไม่ต้องเรียนเยอะแยะมากมายเรียนเท่าที่เล็กๆ take course สั้นๆเดี๋ยวก็ดีครับต่อไปเรามาดูดาวดวงแรกใน อี พี นี้คือดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีธนูวันที่สองธันวาคมหกแปดเสิร์ชดาวศุกร์เสิร์ชจากเรือนอริเข้าสู่เรือนปัตตนิเมื่อกี้บอกไปแล้วดีตรงที่ว่า ดาวศุกร์เป็นมหาจักรในเรือนปัตตนิมาจากเรือนปุตตะกับเรือนวินาศ ปุตตะปัตตนิ ข้อดีก็คือเจอคนถูกใจคนโสดนะครับคนโสดจะเจอคนที่ถูกใจ วินาศเนี่ยมันหมายความว่าต่างถิ่นถ้าเป็นคนต่างถิ่นจบต่างประเทศจบ แต่ถ้าเป็นคนในถิ่นเดียวกันเนี่ยระวัง เพราะว่าอะไรเพราะว่าวินาศแปลว่าต่างประเทศหรือต่างถิ่นถ้าไม่เข้ากฎนี้จะเสียทันที ปุตตะปัตตนิมันหมายถึงการ ถ้าถ้าเป็นด้านเสียนะปุตตะปัตตนิคือเจ้าชู้นะครับวินาศคือเราจะเจอคนเจ้าชู้ วินาศแปลว่าหลับปิดบังปกปิดมือที่สามมาแน่นอนชัวร์ หมายความว่าอะไร คือยังไม่จบจากคนเก่า แต่มาปะเราสุดท้ายก็ชอบพอกันแต่สุดท้ายเป็นมือที่สามเขาไม่รู้ตัว มันเป็นบ่อยนะอืมมีเยอะครับช่วงคือแบบยุคนี้บอกว่าต้องบอกว่ายุคนี้ยุคนี้เป็นยุคแบบนี้เลย ยุคแบบลูกเขาเมียใครไม่รู้อ่ะ มั่วไปหมดนะครับพันกันไปหมด คือถ้าถ้าเป็นคนโสดอ่ะจะเยอะจะหลั่นล้าจะ one night stand จะอะไรได้หมดน่ะไม่มีปัญหาเพราะเขาโสดไงไม่มีพันธะ คือเราไม่ได้พูดถึงเรื่องเพศเรื่องของเซ็กส์อะไรแบบนั้นแล้วนะมันข้ามผ่านไปแล้วมันคือคือมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบยึดติดกรอบโบราณแบบนั้นไอ้ผมก็เข้าใจผมก็เปิดได้ว่าเข้าใจได้ว่ามันเป็นแบบนี้แต่เรื่องของความสัมพันธ์อันเนี้ยยังไม่ได้ คือเปิดไม่ได้คือหมายถึงว่าต้องเป็นถ้าถ้าเป็นแฟนกันแล้วอะก็ต้องผัวเดียวเมียเดียวสิเออแต่ถ้าเผื่อคุณโสดอะคุณทำอะไรก็ทำไปอืมนะแต่ถ้าคุณอยากมีใหม่คุณถามถามแฟนคุณก่อนถ้าแฟนคุณโอเคโอเคมีได้แต่ถ้าเผื่อแฟนคุณไม่โอเคอย่ามีเพราะว่ามันผิด มันผิดทั้ง อะไร ศีลธรรมแล้วก็ผิดทั้ง อ่าผิดบาปอะไรประมาณเนี้ยอืมแต่ถ้าแฟนยอมรับโอเคอันนี้ได้นะไม่มีปัญหาเพราะเขาไม่ได้เดือดร้อนเขาไม่ได้เดือดร้อนจากคุณที่คุณจะไปมีใครใหม่ หรือมีใครอีกคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเขายอมได้ บางคนเนี่ยรักมากจนยอมอย่างเงี้ยก็มีหรือบางคนแต่แต่มันมันไม่ใช่เรื่องผมว่ามันไม่ใช่เรื่อง เพราะสุดท้ายเขาโดนแย่งความรักอยู่ดีเนี่ยเขาเรียกว่าทำบุญแบบไม่ใช้สติอืม คือ บางทีหรือบางทีเราไม่ได้สนใจอะไรมากมายในตัวเขาแล้วอันเนี้ยเราก็ปล่อยได้อันนี้อันนี้โอเคแต่หมายถึงยังอยู่ด้วยกันยังมีความห่วงใยกันอยู่แต่ไม่ลงรายละเอียดดีเทลเรื่องความรักแล้วว่าเหมือนเพื่อนกันอ่ะอ่ะเหมือนเพื่อนเพื่อนที่จะมีอะไรกับใครก็ไม่เห็นเกี่ยวกับเรานี่ถูกไหมอะไรแบบเนี้ยก็คือบางคนตัดได้เลย อะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยก็ปล่อยเขาไปถ้าถ้าเปิดมันเป็นลักษณะนั้น แต่ความสัมพันธ์เรายังเหมือนเดิมคืออันเนี้ยก็ต้องคุยกันดีๆนะคือมันความสัมพันธ์มันเยอะสมัยนี้เอาเป็นว่า ไม่อยากเอาอะไรไปครอบไปตายตัวมันมากเพราะมัน freedom มากเลยเพราะว่ามันเป็นยุคนี้มัน freedom แต่ มันก็ยังอยู่ที่ยังมีกฎอยู่ว่ายังเป็นผัวเดียวเมียเดียวยังมีการแต่งงานยังมีการสมรสยังมีการเขาเรียกว่ากฎหมายครอบคลุมอยู่ดังนั้นเราจะละเมิดตรงนี้ไม่ได้ เป็นสิ่งเดียวที่ยังละเมิดไม่ได้เพราะกฎหมายยังไม่ได้ถูก ยอมรับว่า เปิดเสรีขนาดนั้นนะครับให้มั่วกันไปได้หมดเลยมันไม่ใช่ เออคุณจะไปมั่วกันยังไงก็ตามแต่คุณยังมั่วในลักษณะของ อ่าสามีภรรยาตามกฎหมายไม่ได้นะครับอันเนี้ยมันยังเป็นสิ่งที่ยังไม่สามารถยอมรับได้ในสมัยนี้ดังนั้นก็ต้องทำตามกฎนะอืมดังนั้นเนี่ยเมื่อมีแฟนคือแฟนเนี่ยก็ก็ยังกฎเป็นกฎอย่างหนึ่งนะเออ ถ้าเปิดคุณไม่ได้ขอเขาไงเออแล้วคุณขอเขาเนี่ยโอเคจบแต่ถ้าไม่ขอ ก็ต้อง ผัวเดียวเมียเดียวเท่านั้นแหละครับอืมตามนั้นเนาะอันนี้ รณรงค์นะครับว่าถ้าถ้ามีพันธะแล้วอะอย่าไปยุ่งกับคนอื่น แต่ถ้าคุณโสดแล้วคุณคุณจะโอเพนยังไงก็ได้หมดเลยนะครับ คุณจะไปงานปาร์ตี้คุณจะไป รวมกลุ่มคุณจะไปนู่นนั่นได้หมดไม่มีปัญหาครับแต่ถ้ามีแฟนแล้วอย่าดีกว่าเพราะมันกระทบถึงความสัมพันธ์มันกระทบใจของคนอีกคนหนึ่งที่ถ้าเป็นคุณคุณก็คงไม่ชอบนะครับมีหลายคนเนี่ยนอกใจแฟนแต่พอแฟนนอกใจเนี่ย หึงเป็นเป็นวักเป็นเวรโดยเฉพาะผู้ชายนะครับผู้ชายนี้ชอบนอกใจแต่ตัวเองเนี่ยมีดีจังเลยเก่งจังเลยอืมแต่พอแฟนเนี่ยจะไปมีใครใหม่คนอื่นมาคุยด้วยหน่อยนี่หึงเลยหึงหน้ามืดตาบอดเลยอ่ะอืมนั่นแหละ ก็นั่นแหละให้จำความรู้สึกนั้นไว้ว่า มันไม่ดียังไงก็อย่าทำนะครับเพราะคนอื่นเขา ก็ต้องอยู่ในกฎเหมือนกันนะครับ โอเคทีนี้ ขออภัยพูดนานไปหน่อย ต่อไปดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ราศีมิถุนวันที่สามธันวาคมหกแปดพักดาวพฤหัสบดีพักจากเรือนกรกฎเข้าสู่เดือนมิถุนทุกคนรู้หมดแหละแต่ก็จะย้ำเตือนให้ฟังนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีทับลัคละ จะต้องอยู่ในศีลธรรมอยู่ในคุณธรรมอยู่ในกฎระเบียบกฎหมายอย่านอกกฎนอกเกณฑ์นอกคอกนอก เอ่อกรอบเด็ดขาดนะครับเพราะอะไรเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นกฎมาจากราศีธนู แต่แค่แป๊บเดียวครึ่งปี เดี๋ยวมันก็ผ่านไปไม่ถึงครึ่งปีด้วยซ้ำมั้งเดี๋ยวมันก็ออกแล้วไปถึงราศีกรกฎอีกรอบหนึ่งมันถอยหลังกลับมากลับหลังอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันมาชั่วคราวคุณก็ต้องอยู่ในกรอบคุณก็ต้องทำดีแต่มันดีและเจริญนะบอกเลยทำบุญเยอะๆแต่ทำบุญแบบมีสติอย่างที่บอกไปอย่าเดือดร้อนเด็ดขาดเดือดร้อนทำบุญไม่มีประโยชน์ ต่อไปดาวพฤหัสบดีทับลัคผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานหมายความว่าคุณต้องเรียนรู้ให้เยอะมันจะมีโอกาสเข้ามาหาคุณเยอะนะครับคุณจะได้ดีจากเรื่องของการเรียนการศึกษานะครับ ไม่ต้องเรียนสูงไม่ต้องเรียนเยอะแต่เรียนแบบเทคคอร์สสั้นๆได้หมดนะครับ เรียนอะไรก็เรียนไป รับรองว่าคุณพัฒนาแน่นอนดีแน่นอนเพราะว่าการงานคุณจะดีด้วยเพราะราศีเป็นเรียนการงานคุณพัฒนาตัวเองงานจะดี เหมือนบุคลิกภาพอะไปอย่างเช่นบางคนเนี่ยเป็นเจ้านายเขาไปเรียนเสริมบุคลิกภาพ บางคน ทำงานสปา ไปเรียนเรื่องของอโรมาเทอราปีอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นเพราะนวดสปาก็แบบก็เหมือนเขาจัดคอร์สมาให้ก็ทำตามนั้นน่ะ แต่มันไม่แตกต่างไง มันไม่ได้ดีไงต่อยอดสิ ไปเรียนเกี่ยวข้องกับน้ำมันหอมระเหยของแท้ไม่ต้องมาเอาน้ำหอมสังเคราะห์อย่างเงี้ยคือบางคนเดินเข้าไปสปาหอมฟุ้งเนาะแต่กลิ่นสังเคราะห์หรือเปล่า คือคำว่าสปามันควรต้อง natural ทั้งหมดมันควรต้องธรรมชาติทั้งหมดเหมือนยกเอาธรรมชาติมาไว้ในสถานที่แห่งนั้นน่ะเนาะอย่างเช่นแช่น้ำร้อนน้ำร้อนต้องเป็นน้ำร้อนน้ำแร่จริงอย่างเงี้ยแล้วก็ควรต้องเปิดอโรมาจากน้ำมันหอมระเหยจริงๆไม่ใช่สังเคราะห์แล้วก็เทียนต้องจุดเทียนไม่ใช่เปิดไฟ อ่า แอล อี ดี อะไรแบบเนี้ยไม่ใช่เนาะแล้วก็ อ่าควันก็ต้องได้จากเครื่องพ่นไอน้ำ อะไรเงี้ยหรือไม่ก็สตรีมเองแล้วแต่นะครับตามจริงเครื่องพ่นไอน้ำไม่ไม่ไม่เสียหายอะไรเพราะว่ามันทำยากนะครับถ้าจะให้เกิดไอน้ำจริงๆทำยากให้มันสวยทำให้มันดู ขลังไม่ใช่ทำให้มันดูแบบอะไร ดูดูผ่อนคลายดูมันดูมันล่องลอยในอากาศมันก็จะทำให้คนเนี่ยจินตนาการได้สูงภาพวาดเนี้ยเป็นธรรมชาติแต่ไม่ใช่ ไม่จำเป็นต้องเป็นป่าเขาลำเนาไพรนะ แต่มันหมายถึงว่าเป็นพวกนกเกาะกิ่งไม้อะไรเงี้ยก็ได้เป็นผีเสื้อบินในท้องทุ่งกว้างอะไรแบบเนี้ยเป็นรูปของคนมีความสุข พอคนเห็นเนี่ยมันก็จะเกิดการกระตุ้นสมองทำให้มันผ่อนคลายอะไรก็ได้เป็นรูปผ่อนคลายรูปดูแล้วมันสวยๆงามๆดูแล้วต้องสวยนะครับไม่ใช่ว่าอะไรเนี่ยรูปแฟชั่นมองไม่ออกเลยคืออะไรเนี่ยอะไรเงี้ยไม่ไม่เอาเนาะเออพวกแบบศิลปะสติเฟื่องอย่างเงี้ยนะไม่ไม่ต้องเอามามันไม่มีประโยชน์เนาะเอาให้มันแบบผ่อนคลายเนาะ แล้วก็มีเสียงน้ำไหลเอออะไรแบบนี้เปิดประกอบฉากเข้าไปเลิศนะครับ perfect ต่อไป เรามาดูกันต่อที่ ดาวพุธ มาจากเรือนพันธุกับเรือนวินาศเอ้ยขอโทษเรือนตนุกับเรือนพันธุใช่ไหมครับตนุไปปัตตนิ ก็เป็นประแสดงว่าประสลับเรือนเป็นเกษตรอนุเกษตร เอ้ยเมื่อกี้ยังไม่พูดใช่ไหม เมื่อกี้ว่าดีเรื่องการงานดีเรื่องความรักด้วย นะครับความลับไปเป็นประกลุ่มตัวเขาจะยอมเราโอ้ยนานทีดีดักเขาจะยอมเราครับสิบสองปีมีครั้งหนึ่งจะมาทับรักอ่ะคุณคิดดูสิบสองปีอ่ะเขาจะยอมเราครั้งหนึ่งอ่ะยอมแบบยอมถวายตัวเลยอ่ะอืมแต่ว่านอกนั้นคือ ยากมากเพราะอะไรเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งความคิดมีสติมีกรอบเกณฑ์มีการกลั่นกรองตรรกะสูงมาก logic สูงมาก เราไม่ได้จะกล่อมเขาง่ายๆคุณเป็นคนพูดเก่งอ้อมล้อมอ่อมก็เลย อ้อล้อเก่ง พูดล้อมคนเก่ง คุณพูดเก่งมากเพราะคนราศีมิถุนเป็นพระราชาของดวงโลกพูดเก่งมากดาวประจำตัวเป็นดาวพุธอยู่ในตำแหน่งธาตุลมปากลมปาก เก่งมากวาจาเนี่ยแต่ คุณอาจจะหว่านล้อมไม่ได้ทุกคนนะครับอืมต้องเข้าใจเพราะบางคนเนี่ยเขาเขาหนักแน่นเนาะแต่ไม่ได้หมายถึงคนธนูจะหนักแน่นทุกคนนะอืมแต่หมายความว่าบางคนก็หนักแน่นบางคนก็หูเบาบางคนก็เป่าหูง่ายบางคนก็โอ้ยพูดอะไรก็ไม่ฟังไม่เชื่อ ต้องเชื่อที่ตาเห็นเท่านั้นอย่างเงี้ยครับ อะไรแบบนี้แล้วแต่เนาะทีนี้ เอ่อเมื่อกี้พระหัสดี ไปเป็นปะก็ยอมกันและกันอืมก็จบ ต่อไปดาวพุธดวงสุดท้ายย้ายเข้าสู่ราศีธนูยี่สิบหกธันวาคมหกแปดดาวพุธย้ายจากอริเข้าสู่เรือนปัตตนิแรกๆระวังปาก คำพูดจะพาซวยพอเข้าเรือนปัตตนิจะดีขึ้นแต่ก็จะไปกุมดาวคู่ศัตรูด้วยข้อดีก็คือดาวพุธอยู่ในเรือนปัตตนิจะทำให้เกณฑ์อุบัติเหตุเบาลงอย่าลืมพกสติด้วยนะเพราะดาวพุธเนี่ยเป็นประหมายถึงสติมันไม่ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวมันไปไปมามาอยู่ไม่เป็นที่ พกสติไปด้วยก็จะมีสติก็จะรอดพ้นอุบัติเหตุได้เพราะอาทิตย์อังคารเจอกันเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบหกธันวาคมถึงวันที่ ยี่สิบสามธันวาคมจะแรงมาก แต่หลังวันที่ยี่สิบสองจะเบาลงเพราะว่าได้ดาวคู่มิตรคืออังคารศุกร์แล้วพอยี่สิบสามก็จะมีพฤหัสบดีถอยหลังมาเล็งก็จะได้คู่มิตรอีกรอบก็จะกลายเป็นคู่มิตรสองเลยก็จะกลายเป็นว่าอุบัติเหตุจะเบาลง แต่การแตกหักจะเกิดขึ้นแรงขึ้นเพราะพุธกับอังคารวิวาทกันครับมันวิวาทเรื่องคนในครอบครัวเรื่องของหุ้นส่วนคู่ครอง แตกหักแตกแยกกันถามว่ามีการเลิกเลิกลากันไหมคุณดูศุกร์สิ ศุกร์มาจากเรือนวินาศวินาศแปลว่าสิ้นสุดพอมาตกเรือนปัตตนิมันจบไหมครับอืมแต่มันจบยากนะแต่จบได้เพราะว่าดาวศุกร์เป็นมหาจักรยืดเยื้อเรื้อรัง คนหนึ่งจะยื้อคนหนึ่งจะจบ แต่สุดท้ายก็จะจบได้เพราะว่าวินาศมันมีมฤตยูคือพลิกผันโดยไม่คาดหวังไม่คาดฝัน ก็จบได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยระมัดระวัง อย่าทำอะไรอย่าชะล่าใจอย่าคิดว่าเคย เคยเป็นต่อเคยทำแบบนู้นก็จะทำแบบนี้อืมมันอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้นะครับระมัดระวังดีๆอย่าร้อนอย่าแรงอย่าเร็วเพราะไม่งั้นอุบัติเหตุเกิดขึ้นผ่าตัดได้นะแล้วก็ระวังเรื่องของความสัมพันธ์แตกแยกกันด้วยพูดจาอะไรคิดก่อนพูดเสมอกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ